ครับมาดูการตั้งลูกปืนล้อของโฟวินไทเกอร์ สปอร์ตไรเดอร์ครับอันเดียวกัน คลายน็อตออกมาแล้วก็เคาะเกือกม้าให้มันดีดออกมานะครับ ถ่ายทำอีกแล้วครับ ครับออกมาแล้ว นี่ครับจิ้มตกลงนี้ครับเกือกม้าครับผม
น็อต
บอก <laughs> เกือกม้าออกแล้วครับนี่ยังคาอยู่นะ
น็อตล็อกกันไว้
นี่ครับนี่ครับเกือกม้า ครับผม ใครมาเคยเห็นก็ดูนะครับผม
ผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกัน
ครับ ตั้งลูกปืนจะยากกว่ารุ่นอื่นครับ ถ้าเป็นโฟวิน
โควิดได้
จะเป็นโฟวินไดของ สปอร์ตไรเดอร์ นี่นะครับ แล้วก็เคาะฝาดุมหน้าออก แล้วก็ยิง น็อตยึดหัวเพลาออกนะครับเนี่ย น็อตยึดเพลาขับออกนะครับ น็อตออกกันออก ก็จะเปิดฝาลูกปืนออกมานะครับทีนี้ฝาดุมปืนนี่ครับผม นี่
มันก็ไม่ออกวะ
นะครับ มันก็จะมีปิ้นล็อกอยู่นะครับ ล็อกน็อตตัวใหญ่นั่นนะครับ ซูมก่อน
เมน
ซูมก่อนซูมก่อนหามันจะมี
เมน
เอานิ้วเขี่ยๆดูครับ
แล้วก็เอานิ้วเขี่ยๆดูว่าตรงไหนมันจะมีตัวพับขึ้นมาล็อกน็อตไว้นะครับกันคลายครับ
โยกตามเลย
นี่เห็นแล้วครับเห็นไหมครับ นี่สับออกครับ
อ๋อ
โอ้
เปลี่ยนไปตั้ง
ตั้ง
เฮ้ยตัง
ครับผมมันจะมีน็อต
ก็เขาเปลี่ยนอะไรเขาก็ไปตักให้นะเขาก็การ
สองตัวนะครับประกบกัน น็อตใหญ่ เราต้องเอาน็อต
โอ้ ย
เดี๋ยวนี้บอกเฉพาะนะ
มันก็ไม่ออกประกันวะ
ครับผม คลายน็อตตัวข้างหน้าออกมาก่อนนะครับ สับเอานะครับเราไม่มีบล็อกใหญ่ขนาดนี้ ครับผม
งานหนักเลย
ข้างใน
ข้างในไม่มีคนจริงๆเนาะ
นี่ครับเราก็จะเอาตัว กันคายออกครับตัวกลางล็อกตัวล็อกน็อตกันคายนะครับ นี่เราก็จะหมุนน็อตตัวในให้เข้าปีครับให้มันแน่นนี่นะครับแต่เราไม่มีลูกบล็อกนะครับเราก็ใช้เครื่องมือพิเศษเป็นไขควงจากเยอรมัน
โต
<laughs> ได้แข็งแรงสับได้แข็งแรงนะครับ แต่ถ้ามีลูกบล็อกก็ดีนะครับแต่ตัวนี้ไม่มีเราก็ต้องใช้เครื่องมือพิเศษเอานะครับ ใช้เครื่องมือพิเศษ ทีนี้ก็ ขันให้มันแน่นในอยู่ในระดับระยะพอดีนะครับอย่าให้แน่นมากถ้าแน่นมากลูกปืนจะแตกนะครับ ทีนี้เราก็มาใส่กันคายนะครับ ตัวปิ้นล็อกกลาง
พอที่จริงต้องพับใหม่เนาะ พับใหม่ดีกว่า
วางแล้วก็ทับใหม่ ทุบให้มันบานออกมาก่อนนะครับไป แล้วก็เข้าไปแล้วก็ เอาค้อนใช้ไขควงทุบ ให้ตัวที่พับนะให้มันตรงกับเหลี่ยมน็อตนะครับ
ดีนะครับทีเดียว
ครับผมแต่ว่า ก่อนเราจะพับเราก็ต้องขันน็อตตัวนี้เข้าไปก่อนนะครับน็อตประกบตัวนอกนี้นะครับ เพราะว่าเวลาเราเคาะตัวพับเข้าไปมันจะได้ไม่เด้งออกนะครับ นี่เป็น สูตรของทางช่างหล่อนะครับ <laughs> ทำการใช้เครื่องมือพิเศษหมุนน็อตให้แน่นนะครับ ก่อนสับ คลิปนี้จะเรียวๆเลยนะครับไม่ได้ตัดต่อเลยนะครับ โอ้โห ไขควงแข็งมากเลย ผมทีนี้ก็จะทำการพับ ตัว
ตัวนี้
กันคายนะครับ นี่ พับเข้าในก่อนนะครับ
นอกได้แค่ตัวนี้
แล้วก็พับมาข้างนอกก็การงัดนะครับทำโดยการงัด ครับผม นี่นะครับ นี่ครับเขาเรียกว่าของแท้ นะครับแล้วก็จะ
นั่นแหละ
เรียบร้อยครับผม
ตั้งศูนย์ใต้นี่
นี่ก็ทำการหมุนดู
เราจะตั้งศูนย์อยู่
จะใช้เวลานานสักหน่อยนะครับรุ่นนี้ ถ้าเป็นรุ่นอื่นจะง่ายกว่านี้นะครับ นี่ก็ฝาปิดดุมเข้าไปนะครับมันจะมี รู จุดของมันอยู่นะครับนี่เห็นไหมครับเดือยมันเดือยอยู่นะครับเดือยนะครับ
บ้านใด
เดือยตรงนี้ ที่ผมซูมเข้าไปเนี่ยนะครับมันจะพอดีกับเดือยข้างนอกนะครับ ถ้าใส่รูอื่นมันจะไปตรงนะครับ นี่ก็ทำการใส่เกือกม้าเกือกแมวเกือกมดเกือกหมาอะไรก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่คนจะเรียกครับ แต่ผมเรียกเกือกม้าครับ
มาพิเศษเลย ออกมาเป็นรักเลย
มันออกมาแล้วเอาฟืน
เสามันถอน อาจจะรีวิวไม่ทั่วถึงก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะ พูดไทยไม่ค่อยชัดนะครับ ครับผมทำการขันน็อตยึดหัว เพลาไว้นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับผม น็อตเบอร์12เข้าไปนะครับตัวเมีย ครับผมทำการขันน็อตเบอร์12ให้แน่นนะครับ
บ่ถอดลอกอะไรเนาะ
ให้ครบทุกตัวนะครับ
ได้หมด
บ่ได้
บ่ได้
ได้เนาะ
อันนี้เปิดฝานี่บ่ได้ฝากลางบ่ได้ถ้าไม่ถอดล้อเรา
มันจะเอาเปลือกมาบ่
มันต้องได้ถอดล้อนะครับรุ่นนี้นะ หรือบางคนมีเครื่องมือพิเศษเกาะฝาดูมนี่ออกมาก็ไม่ต้องถอดก็ได้ครับ
ถอดแล้วเปลือกมามันตกยากไง บ่เด้งออก ลองแล้ว
ครับผมหลังจากการคะแนนครบตัวแล้วเราก็จะใส่ ฝาครอบปิดตัวกลางเลยนะครับปิดหัวเพลาเลยครับผมฝาครอบตัวนี้ เป็นการเสร็จสมบูรณ์นะครับผมขอบคุณที่รับชมรับฟัง